เหนือบัลลังก์ราชัน ใต้ไตรรงค์ธงไทย โลกระบือลือไกล
กษัตราผู้เปี่ยมน้ำพระทัย คู่ครองแผ่นดิน นี้ พระทรงคอยปัดเป่า ทุกข์และความกังวล ล้อมรวมใจปวงชน
ประหนึ่งดังพระนามภูมิพล มหาราชเกริกไกร
ทรงเลิศปราชญ์ศาสตร์ศิลป์ปิ่นสยาม ทรงงดงามน้ำพระทัยใฝ่กุศล ทรงสมานสันติสุขทุกผองชน ทรงคิดค้นทฤษฎีใหม่ต้านภัยพาล ตลอดกาลที่พระองค์ธำรงรัฐ ไทยพิพัฒน์ร่มยุคสืบสุขสาร ร่วมทำดีสนองพระปณิธาน เทิดสักการน้อมเกล้าเจ้าแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางนันทนาสิงห์หนู นายกสโมสรโรตารี่ควนลังหาดใหญ่ และคณะกรรมการสโมสรโรตารี่ควนลังหาดใหญ่